ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผม แล้ววันนี้ก็กลับกันมาแล้วนะครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี วันนี้ของที่เราจะมาตามหากันวันนี้นั่นก็คือเจ้า Social Awkward Noob นะครับซึ่งตัวนี้มันไม่ใช่ตัวเดียวกันกับตัวที่ผมเพิ่งลงไปคลิปที่แล้วนะครับผมมันคนละตัวกันนะครับของชิ้นนี้แจกทั้งหมด สองพัน ชิ้นนะครับและตอนนี้ก็ยังไม่มีคนได้เลยนะครับสักชิ้นหนึ่งส่วน map ที่เราจะไปเล่นก็คือ map ยู จี ซี อยากขยับนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดเข้าไปในเกมนะครับผม วิธีการเล่นก็เหมือนเดิมนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็แค่ยืนเฉยๆนะครับพอกดเข้าเกมปุ๊บเนี่ยไม่ต้องไปแตะอะไรมาเลยนะครับผมถ้าครบ สามสิบ นาทีเนี่ยเราก็จะได้รับของเลยนะครับซึ่งของรับได้มากสุดถึงคนละ สาม ชิ้นเลยนะครับผมส่วนใครโชคร้ายหน่อยก็เข้ามาก็จะเจอเกรียนแบบนี้นะครับผมซึ่งกิจกรรมที่มันแจกน้องนูบรอบครั้งก่อนที่ผมลงคลิปไปอันนั้นผมก็เอามายืนแล้วนะครับไว้คืนหนึ่งสรุปก็ไม่ได้ครับผมมีคนเดินทั้งคืนเลยครับใครจะมาทำก็ต้องใช้ดวงนิดนึงนะครับก็เป็นกิจกรรมง่ายๆสำหรับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมเข้ามารับกันนะครับผมเอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการหาของฟรี ยู จี ซี ชิ้นนี้นะครับผมซึ่งใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็เร็วๆนี้ผมจะมีกิจกรรมนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ